เออกระเด้อกระเดิงมา
นางเอก
เออแบบนางเอกมา
เบื้องหลังครับกองครับ
พี่พ่อ
มาเลยออกมาเลยเปิดแล้ว
ผมไม่ได้บอกเจ้าไป
เออโดมก็มองเลยโดมมายังไง มองรถจอดได้ไร ตรงตรงมาเลยนะเลยโดมมาจากทางเลย300 เมตร
เจ้าเงาะป๋อมแป๋ม
ไปอยู่ท้ายคิว
อันลงไฮลาเด้อไอไอละปางละก่อนเอาไปลงสองรักไฮลาเด้อ ใช่จะใช่อันคอนเทนต์
ไปเวิ้งมันต้องผ่านการตรวจด้วย
เอาคิดว่าเบิ้ง
โปรดิวเซอร์คอนเทนต์
เอาหลายอย่างมากหลายกันใช่ปะเอาอีพ่ออีพ่อใจลาไปเล่นบทหยังให้ลาเป็นนางเอกบ่ใช่ปะ พุ่นพุ่นไปทางพุ่นไปทางพุ่น แล้วก็สิไปโลกาไป
เอาลูกปีนี้ห้าเนี่ยนะ
โลกาลูนี่
โลกาแล้วอีพ่อไปนั่นไปดำนางเอกที่สิเด็ดไปดำ
พุ่นพุ่นไปทั้งพุ่นละบ่ต้องไปดำดอกก็ดูโง่ เออเป็นนะหมายถึงว่าเป็นนางเอกกันว่าเออพุ่นทั้งพุ่น
เบื้องหลัง
พุ่นนางเอก พุ่นพุ่นนางเอกไปทากล้องไปทากล้องอยู่ทั้งพุ่น
เราดีเพราะให้พ่อไปคุ้มไปโลกานะ สิดีวะ
ที่แก
ที่แกที่แกว่าไปดำหน้านะ
เอาไปลงสองเงี้ย
เออ เอาลูกปีนี้ห้าพ่อนี่เลยต้องรักนี่
อย่าไปอีกอย่าไปอีกนะ อีพ่อ
เออ
ไปปักจังทีล่ะ ฮะ
นับนับ
คือเหลี่ยแต่ว่าเอ้ย
เขาได้ทางพุ่นบ่
บ่บ่นี่แหละ เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอามานี่เอามามึงมาเร็วนี่ มาเร็วนี่เออ
ไม่ได้ดังดอกจังหวะสิดัง บ่ได้โอกาสดังซ้ำ